ไปกันที่ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์สวัสดีครับคุณนายครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ
ครับครับ ครับ ครับครับสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ
จะเดินขอบริจาคครบทั้งจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นฮะว่าจะได้
ตอนนี้ไปได้กี่อำเภอแล้วฮะ
ตอนนี้ไปหกอำเภอฮะพรุ่งนี้เป็นอำเภอที่เจ็ด นี้จะ
ทั้งหมดกี่อำเภอครับทั้งจังหวัดกี่อำเภอฮะ
ครับ
จังหวัดพิจิตรมีกี่อำเภอคะ
สิบอำเภอครับสิบอำเภอครับ
สิบอำเภอ
สิบอำเภอพรุ่งนี้เป็นอำเภอที่เจ็ด
ใช่ครับ
เอ่อเอ่อได้รับเงินบริจาคจากคนพิจิตรแล้วเท่าไหร่ครับ
ทั้งทั้งหมดโทษโทษทีนะฮะทั้งหมดแต่สิบสองอำเภอนะฮะแต่ว่าวันวันวันพรุ่งนี้เป็นอำเภอที่เจ็ด
อ๋อสิบสองอำเภอ ค่ะ
แล้วรายเงินที่ตอนนี้ได้มาแล้วเนี่ยประมาณสามล้านห้าแสนครับ
อ๋อสามล้านห้านะฮะ
สามล้านห้านะคะ
ครับ
ดูตัวเลขสามล้านห้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่ในแง่น้ำใจคนไทยนะแต่ว่าแต่ว่ามันคงไม่พอที่จะแก้ปัญหาชีวิตของโรงพยาบาลพิจิตรโรงพยาบาลพิจิตรนี่ทราบว่ามีหนี้สะสมในระดับสองร้อยล้านเลยเหรือครับ
คือเดิมทีเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยประมาณสองร้อยล้านแต่ปีนี้เนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากทางส่วนกลางแล้วก็
ครับ
ทางโรงพยาบาลเนี่ย ประหยัดค่าใช้สอยบางส่วนด้วยช่วยกันด้วยเนี่ยก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยล้าน
ครับ ตอนนี้หนี้สะสมเหลือร้อยล้าน
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย อ่าสิ่งที่สำคัญแล้วผมได้บอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งสิบสองอำเภอที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสเนี่ยคือบอกว่านี่ที่ที่ที่เงินที่เราได้จากการบริจาคหรือซื้อซีดีช่วยเหลือให้กับโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่เพียงพอกับการใช้หนี้ให้ของโรงพยาบาลแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันได้อยู่สองประเด็นฮะ
ครับ
สองเรื่องครับคือหนึ่งเนี่ยได้กำลังใจ
ค่ะ
คนที่ทำหน้าที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพิจิตรเนี่ยมีกำลังใจฮึกเหิมเยอะเลยแล้วก็
กำลังใจ
ครับ
สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้กับประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอันนี้กำลังใจนี่มาก่อนเลย
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ว่า
ค่ะ
เนี่ยคุณบริจาคช่วยโรงพยาบาลไปห้าบาทนะบางคนสิบบาทบางคนพันบาทบางคนหมื่นบาทบางคนแสนบาท
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้มันมันเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของโรงพยาบาลพิจิตรร่วมกันแหละโรงพยาบาลพิจิตรเนี่ยไม่ใช่ของผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ใช่ของผู้อำนวยการไม่ใช่หมอคนใดคนหนึ่งแหละแต่เป็นของคนพิจิตรทุกคนเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยแล้วมันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุว่าคุณจะปล่อยให้โรงพยาบาลเนี่ยมันจะล้มหายตายจากไปเพราะมันเป็นของคุณไปได้ยังไง
อืม ครับ
เราต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาวว่าวันนี้โรงพยาบาลไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเราหันมาใส่ใจสุขภาพดูแลด้วยกันแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ปรับปรุงโรงพยาบาลไปข้างหน้าด้วยกันครับ
ครับครับนี่นี่ตั้งตั้งธงจะระดมให้ได้สักเท่าไหร่ครับที่ที่
ครับ
ค่ะมีวางเป้า
คิดไว้เมื่อครบสิบสองอำเภอนะฮะ
เดิมทีเนี่ยนี่เอ่อเรียนกับคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ตรงๆเลยนะฮะเดิมทีเนี่ยผมทำซีดีเพลงมาเนี่ยโดยยอมใช้เงินเดือนในเดือนธันวาคมเนี่ยให้ทั้งเดือนแล้วก็ทำซีดีมา สองพัน แผ่น กะว่าจำหน่ายได้
ค่ะ
สองแผ่นละสองร้อยเนี่ยก็ได้เงินสี่แสนก็มอบให้กับทางโรงพยาบาลทั้งหมดเลย
อ
ก็คือืได้สี่แสนบาทก็คือคือรวมต้นทุนเราไม่หักต้นทุนมาทั้งหมดเลยคือเหมือนกับบริจาคให้โรงพยาบาล
ม เน็ตเน็ตเลยขายได้
แต่วันนี้มัน
ครับ
เท่าไหร่
มันเดินมาไกลแล้วเดินเดินมาถึงสามล้านห้าแล้ว
ครับ
แล้วก็ มันพูดง่ายๆว่า ถ้าคิดเหมือนกับคุณอาทิวราคงมาลัยเหมือนกับคุณตูนบอดี้สแลมที่เคยคิดไว้ก่อนเนี่ยเจ็ดร้อยล้านเนี่ยคือ
ครับ
คิดจากประชาชนเนี่ยคนละสิบบาทถ้าง่ายๆถ้าคิดง่ายๆเนี่ยประชาชนคนละสิบบาทพิจิตรเนี่ยมีห้าแสนคนเนี่ยสิบบาทเหมือนกัน น่าจะได้ห้าล้าน
ค่ะ
สักห้าล้านนะนะ
ผมว่าน่าจะได้ ผมว่าน่าจะได้น่าถึงวันนี้นะฮะเพราะว่าเสียงตอบรับของประชาชน
น่าจะได้
ผมผมชื่นใจมากเพราะว่านี่เป็นการให้ด้วยรอยยิ้ม
ครับ
เป็นการให้อย่างมีความสุข
ครับ
เป็นการให้ที่คิดว่าตนเองเป็นเจ้าของโรงพยาบาลร่วมกัน
ครับ
นี่นี่มันมันยิ่งใหญ่มากกว่าอะไรทั้งปวงเลยนั่นคือความรักความสามัคคี
ครับ ครับ
การที่ทุกคนหันหน้าเข้าหากันปรองดองกันแล้วทำให้โรงพยาบาลเป็นของคนพิจิตรทุกคนเนี่ยผม ผมว่ามันมีคุณค่ามากกว่าตัวเงินที่ได้รับด้วยซ้ำไปครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยครับ
อืม
ครับ
ซีดีเพลงที่ทำขึ้นมามันเป็นซีดีเพลงอะไรครับใครร้องครับ
คือซีดีเพลงเนี่ย มีทั้งหมดสิบสามเพลง
ค่ะ
สิบสามเพลง
เป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่องของเมืองพิจิตรเช่นเช่นบึงในฝันเรื่องชุมชนจักรยานเรื่องเชิญเที่ยวเมืองพิจิตรแต่มีอยู่เพลงหนึ่งคือเพลงแรกเนี่ยชื่อเพลงในหลวงของปวงชนซึ่งผมเป็นคนแต่งเองแล้วก็ร้องด้วยในเพลงนั้น
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
มีมีอยู่เพลงเดียวครับมีอยู่เพลงหนึ่ง
หนึ่งในสิบสามเพลง
ทั้งหมดสิบสามเพลงครับ
ค่ะและอื่นๆนี่นักร้องนี่มาจากที่ไหนคะอีกสิบสองเพลงเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นลูกหลานคนพิจิตรทั้งนั้นเลยอย่างเช่นจอมขวัญกัลยาหนูนิที่เป็นเป็นเป็นคนพิจิตรทั้งนั้นเลยแหละ
อ๋อ
อ๋อ
คนใน
ว่า
ครับครับ
พื้นที่คนในพื้นที่
บางคนก็มีชื่อเสียงบ้างไม่มีชื่อเสียงบ้างก็แล้วแต่แต่
ครับ
ค่ะ
ว่าทั้งหมดเนี่ยทำด้วยหัวใจ
ครับ ครับครับ
ค่ะ จำหน่ายหมดหรือยังคะ
ครับ โอ้โห หมดจนคือสองพันสองพันแรกหมดไป หลายวันก่อนแล้วต้องทางโรงพยาบาลต้องทำเพิ่ม
ปั๊มเพิ่มอืม
ทำเพิ่มอะทำเพิ่มเพื่อ
ค่ะ
เตรียมจำนวนมูลค่าซีดีไม่มากเลยแต่มันที่มันติดพกมากับซีดีเนี่ยคือน้ำใจของคนพิจิตร
เอออันนี้สำคัญ
ความรักของคนพิจิตรเนี่ยมหาศาลมากเลยครับ
ครับครับแต่แต่อีกด้านหนึ่งนะผู้ว่าครับอีกอีก
ค่ะ อืม
ครับ
ด้านหนึ่งนะครับภาพที่ผู้ว่าถึงขนาดต้องเดินขอบริจาคจากชาวบ้านนะครับมันก็สะท้อนถึงระบบสะท้อนถึงนโยบายสามสิบบาทหรือเปล่า
ครับ ผมว่าแล้วแต่คนจะมองนะฮะแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมมองดูเนี่ยก็คือว่าวันนี้
ครับ
การที่เราในฐานะผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยลงไปหาประชาชนเนี่ยเป็นการบ่งบอกสัญญาณนัยยะอยู่ในในว่าประชาชนนะ
ครับ ครับ
คุณต้องหันมาดูแลสุขภาพของตนเองนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ดูแลโรงพยาบาลของพวกเรานะแล้วในอนาคตเนี่ยถ้าโรงพยาบาลเป็นของพวกเราทั้งตัวโรงพยาบาลทั้งหัวใจของโรงพยาบาลเนี่ยเราจะปล่อยให้มันล้มไม่ได้
ครับ ครับ
เราจะปล่อยให้มันเป็นหนี้เป็นสินต่อไปไม่ได้เราจะหัน
ค่ะ
ครับ
มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่เข้าสู่โรงพยาบาลร่วมกัน
ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้มันมันมันหมดเวลาที่เราจะไปโทษว่ามันเกิดจากนโยบายอันนั้นผิดพลาดเกิดจากคนนู้นบริหารผิดพลาดคือเราไม่คุยแล้วเราไม่คุยจะต้อง
ครับครับเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อ่ะ มองข้ามไปเลย
เห็นด้วย
พลาดจากอะไร
อืม
มองข้ามช็อตละ
เรา
อืม
มองข้ามช็อตละ
มองข้ามไปเลยว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีกว่า
โอเคครับก็
ค่ะ
เพราะเพราะมองมองแค่ปัญหาที่เราก็แก้ไขอะไรไม่ได้
คำถามสุด ครับครับ
ค่ะ
เรามองไปข้างหน้าว่าเราจะแก้ไขปัญหาของโรงพยาบาลพิจิตรอย่างยั่งยืนได้ไงเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
ดีค่ะ
การบริจาคครั้งนี้ บางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่ามันมีหนี้มีสินขึ้นมาเนี่ยก็ไปลดหนี้ลดสิน เนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเลยครับเพราะว่าทำโรงพยาบาลเนี่ยให้เป็นของคนพิจิตรทุกคน
ครับ ครับ
ทำเป็นโรงพยาบาลให้เป็นของประชาชนให้ได้ถ้าทำได้เนี่ย
ครับ ครับ
หนี้สินมากกว่านี้สิบเท่าตัวก็สามารถแก้ไขได้ครับ
ครับครับเห็นด้วยครับ
อืมเห็นด้วยค่ะเห็น
คำถามสุดท้ายครับผู้ว่าเป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วผมเกิดอ่างทองแต่ไปรับราชการที่นครสวรรค์แล้วก็สุพรรณบุรีสุดท้ายนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
มาอยู่ที่พิจิตรครับ
อ๋ออ๋อสำเนียงบอกเลยนะผู้ว่า
อืม
สำเนียงสำเนียงสำเนียงสุพรรณเลยครับ
สุพรรณ สุพรรณเลย สุพรรณเลย
ใช่ครับใช่ครับ
สำเนียงมันกึ่งกึ่งก็ไม่ใช่สุพรรณแท้ๆหรอกแต่มันกึ่งกึ่งอะนะฮะ
อืม
เพราะเพราะผมรับราชการอยู่สุพรรณมานานนะ
อ่าฮะ
ตอน สมัยเรียน มัธยมเนี่ยก็อยู่กรุงเทพ เรียน หลักสูตรอะไรต่างๆก็เข้ากรุงเทพบ่อยทุกครั้งเนี่ยก็เพื่อนๆก็จะหัวเราะกันว่าเอ๊ะทำไมเสียงเหนื่อยจังเลยแต่
ครับ ครับ
อืม
เหนื่อยอย่างเงี้ยผมว่าผมมาอยู่พิจิตรเนี่ยทุกคนที่พิจิตรรู้กันเลยว่าเสียงเหนื่อยเนี่ยเป็นเสียงเอกลักษณ์ของความจริงใจ
โอ้
โอเค
และเป็นเสียงเอกลักษณ์ของ
โอเคค่ะ
ความที่เรากำลังทำเพื่อคนพิจิตรอย่างแท้จริงครับ
ครับ ครับครับเอาละครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ก็ขอบพระคุณครับที่สร้าง
ครับ
ความรู้สึกหรือเรียกความรู้สึกที่ดีๆให้กับคนในพื้นที่กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณดนัยขอบคุณคุณอมรรัตน์ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ
วิธีคิดน่าสนใจ
ใช่
น่ารักด้วย
ใช่ มองข้ามมองแก่ผลที่จะเกิดขึ้นแล้วแก้ปัญหาต่างๆ ข้ามช็อตกันไปเลย
โอเค
พักกันสักครู่ค่ะ